สวัสดีครับพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน เจ็ด เรื่อง เจ็ด คน เป็นเงินจำนวน เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสอง บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สี่ ราย เป็นเงินจำนวน สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน สอง คำสั่ง เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท ในวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพหก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเหล่าเซฟตี้รวมพลังจิตอาสาร่วมใจขับเคลื่อนความปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบริษัท พี เค ซินเวิร์กกรุ๊ปจำกัด โดยมีนายสุริยาวุฒิทองเที่ยงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสุชาวดีใกล้สว่างนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ กองความปลอดภัยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง โดยมีตัวแทนจากสถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คน ในวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพหก พร้อมด้วยนางสาวพันรายปานเล็ก และนางสาวนิตยาประภาวิชานักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านสุขภาวะในองค์กรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยมีนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกรม ผู้บริหารสถานประกอบการและรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน ในวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพหก ร่วมพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และมอบเกียรติบัตรแก่คณะทำงานส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี ในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผอสรพหก พร้อมด้วยนายสรายุทธลีลาปิยวัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายแทนจอมกระโทกนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในเขตพื้นที่คลองสานร่วมพิธีวางพานพุ่มและลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีนางสาวสุนีโชคธนสกุลชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองสานเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน เก้า เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน